อ่าครับลงเรือมาแล้วโอ้ ตอนนี้มันเป็นจังไดก็บอกบ่ถึง <laughs> มันโยกเยกโยกเยกจังไดอยู่ นี่นะครับก็คือว่าในพื้นที่แม่โขงเดลต้านี่ส่วนมากจะเป็นที่ชุ่มน้ำเนาะแล้วก็ในเวียดนามนี่ ไอ้สิ่งที่เพิ่นพัฒนาดีที่สุดก็คือระบบน้ำก็คือเพิ่นจะเพิ่นจะสร้าง <laughs> สร้างคลองน้ำหลายกว่าสร้างถนน เออสิต่างกัน แล้วก็ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับที่เฮามาเที่ยวตามคลองน้ำที่อยู่ท่ามกลางป่านะ กับเบิ่งได้ครับบรรยากาศเป็นป่าชุ่มน้ำที่ยังมีความเขียวขจีอยู่ ก็สิมีพืชน้ำหลากหลายครับ นี่แบบนี้บ้านเฮาก็มีครับคือไอ้หยังบุนี่บ่จำชื่อเพิ่นบ่ได้
ใส่บ่
แม่นบ่ เอาระวังเด้อ คนบ่เป็นหยังแต่ว่าโทรศัพท์มันอย่าตก อันนี้ ก็ ยังยังบ่ทันได้ถามว่าเพิ่นจัดการการท่องเที่ยวแบบใดหรือว่า เป็น ไทบ้านมาทำแบบว่ามาทำเป็นเหมือนแบบว่าท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศเชิงอนุรักษ์เองหรือว่ามีส่วนของรัฐมามาจัดการเนาะครับก็ยังบ่ทันได้ถามเพิ่น แต่ว่าผมรู้สึกว่าเออมัน มันดี <laughs> มันมันมันหายาก แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวก็จังเบิ่งหยังถ้ามีหยังสนใจอีกก็จังเบิ่งอีกเนาะครับ อันนี้ก็คอยไปเรื่อยๆก่อน ว้าว นี่จริงกดพักก็ได้เด้อ